ก็สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี นะครับ พามาที่ ตลาดนัดสายใต้เซ็นเตอร์ซึ่งเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้ นะครับ วันนี้ผมจะพามาคุยกับเซียนแต่ผมเนี่ยยังไม่รู้เลยผมจะเจอเซียนคนไหน และใคร เอฟ ซี ท่านใดอยากรู้งั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับว่าจะเจอกับเซียนท่านไหน สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี ก็พาพบกับน้องชายอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างสนิทกันนะครับแนะนำตัวนะครับน้องชาย
สวัสดีครับผมชื่อเอกนะครับ
เอก
เอกเมืองนนท์นะครับ
เอกเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็เอกเมืองนนท์ก็ผมเนี่ยเข้าสอบถามประวัตินะครับสอบถามประวัติน้องสักเล็กน้อยก็เป็นน้องก็เป็นเซียนหนุ่มที่น่าสนใจเหมือนกันหนึ่งคนนะครับวันนี้นะครับเราก็มาสอบถามประวัติน้องว่าเล่นพระมากี่ปีแล้วครับเอก
เล่นพระเหรอพี่
ครับเล่นพระเนี่ยมากี่ปีแล้ว
ถ้าเกิดเล่นจริงๆจัง
เอาจริงจังเลย
ได้ผมมาศึกษามาก่อนพี่ศึกษามาก่อนแต่มาเล่นจริงจังได้ประมาณสี่ปี
สี่ปีเอาซื้อสายได้ศึกษามาก่อนหน้านี้แค่สามปี
อ่าใช่ครับพี่
อ่าใกล้เคียงแล้วแล้วเล่นก่อนก่อนที่เราจะเล่นพระเนี่ย เราทำงานอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนแล้วพี่ผมเรียนจบปริญญาตรี
โอ้โหเรียนพระระดับสูงจบปริญญาตรีอ้าวว่าไปเลยครับ
ครับพี่ จบปริญญาตรีเสร็จผมก็ไปเป็นช่างงานระบบแล้วก็ไปเป็นโฟร์แมนคุมงานก่อสร้างครับ
อ๋อโฟร์แมนก่อสร้างก็ค่อนข้างถือว่าจะเงินเดือนดีนะค่อนข้างดีนะ
ก็ ก็ก็ได้ระดับหนึ่งพี่ได้ระดับหนึ่งครับผม
ได้ระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็เล่นสายปูโต๊ะมาตั้งแต่แรกเลยหรือว่า
ใช่ครับพี่ผมเข้ามาวงการก็เล่นถูกตั้งแต่แรกเลยพี่
สายปูโต๊ะเลย
ใช่ครับพี่
แล้วก็ถ้าอย่างเงี้ยสายปูโต๊ะอ่านเป็นมันเป็นเซียนแล้วอะไรแล้ว หลักๆสำคัญอยากดูพระที่คอเซียนหน่อยนะครับพระที่คอเซียนนี่อะไรเอ่ย
นี่ลูก
ติดตัวมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่ห้อยอยู่ตลอดครับ
อ่านี่เดี๋ยวผมขอดูนี่นะครับรูปปูโต๊ะนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปรูปสวยๆนะครับรูปปูโต๊ะรุ่นแรกเหรอ
ใช่ครับพูดปีสองห้าศูนย์ครับพี่
ปูโต๊ะรุ่นแรกของห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยครับก็ถามก็ถามว่าเซียนก็ต้องรุ่นแรกอ่ะมันเป็นมาตรฐานในคำนี้เลยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรจากที่แขวนรูปหลวงปู่โตรุ่นแรกมาไง เอาแบบให้ เอฟ ซี ได้เราชมมันหน่อยแล้วฟังกันว่าเออมันคือยังไงประสบการณ์ดีๆ
คือหลวงปู่นะครับผมได้ประสบการณ์คือถ้าเกิดเดือดร้อนหรือมีปัญหาอะไรขอหลวงปู่
ขอปุ๊บ
จะไม่ได้เลยพี่จะได้เลยครับพี่จะได้เลยคือว่าไม่มีติดขัดแล้วหลวงปู่มีความ
ได้เลย อ๋อ ไม่มีแบบว่าไม่ได้อ่ะ
มีครับมีความเมตตา
แต่ว่าขอที่เป็นไม่ได้นะไม่ใช่ขอถูกรางวัลที่หนึ่งมันไม่ได้นะเออแล้วประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับ ใช่ครับพี่
เอ่อประสบการณ์ดีๆเนี่ยเดี๋ยวขอถามหน่อย ช็อตมหัศจรรย์ของทุกเซียนพระต้องมีในรายการที่จะถือเป็นไฮไลท์เลย
ครับพี่
นะครับช็อตมหัศจรรย์เนี่ยซื้อรุ่นไหนหลวงพ่ออะไรแล้ว ขายเท่าไหร่เออช็อตมหัศจรรย์ของ
มา มาจันเลยนะครับพี่
ครับ
อ่าเป็นปิดตาตุ๊กตาเล็ก
ตุ๊กตาเล็กซื้อเท่าไหร่
ซื้อตอนนั้นสองหมื่นนิดๆครับพี่
สองหมื่นนิดแล้วขาย
ขายไปประมาณแปดหมื่นบาทเลย ครับพี่
โอ้โห สองหมื่นกว่าแปดหมื่นกำไรห้าหมื่นกว่าบาท
ครับพี่
ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นช็อตมหัศจรรย์ที่เราประทับใจ
ใช่ครับพี่ครับผม
ใช่ไหมแล้วก็จะมีถ้าในเมื่อมันมีช็อตมหัศจรรย์แล้วมีช็อตที่ประทับใจแบบโดนบ้างไหม
มีพี่เยอะเลยพี่
เอาอย่างนี้เอาที่เราจำได้เอาที่เรารู้สึกว่ามันโดนแล้วมันน่าชาดีกว่า
เออ วิ่งไปซื้อที่
ซื้อรุ่นไหน
เซต้าจัมโบ้พี่จัมโบ้สองจัมโบ้สอง
ปิดตาจัมจัมโบ้สอง
ครับพี่จัมโบ้สอง
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อตอนนั้นสามหมื่นบาทพี่วิ่งจากกรุงเทพไปซื้อที่ พิจิตร
พี่จี้กรุงเทพเป็นที่สามหมื่นกว่าค่ารถอีกประมาณค่าน้ำมันอีกสองพันอ่าโอเคไหม
อ่าใช่ครับพี่ใช่ครับพี่ครับ
แล้วแล้วเป็นไงกับตอนนั้นส่องที่นู่นเป็นไง
ก่อนลงจ่ายตังค์เลยครับพี่จ่ายเงินสดเลยครับ
จ่ายตังค์เลยคือดูง่ายเลย
ครับผม
กลับมาบ้านเปิดไฟดูนั่งละเอียดเลย
เรียบเรียบร้อยพี่
รู้สึกได้อาการตอนนั้นเป็นอาการ
คือเลือดเลยพี่
เลือดสาด
เลือดสาด
แล้วก็ต้องบอกนิดนึงแล้วเป็นไงนะ ผมจะบอกว่าคนที่โดนอันไหนอ่ะโดนรุ่นไหนจะต้องเป็นรุ่นนั้นควรจะโบสอบเป็นไงเก่งเลยปะ เก่งเลยปะ
ได้ได้เลยพี่ได้ทุกสภาพเลยครับพี่
พอโดนแล้วก็ต้องเก่งใช่ไหมโดนต้องเก่งแล้วก็อยากจะถามนิดนึงว่าที่เราเล่นพระมาทั้งหมดเนี่ย
ครับผมใช่ครับพี่
ศึกษามาสามปีแล้วก็เล่น ศึกษามาสามปีเล่นจริงๆสี่ปีได้อะไรของการเล่น
ได้มิตรภาพนะพี่ได้เพื่อนพี่น้อง
อ่าเนี่ยทุกคนต้องได้แน่
ได้มิตรภาพได้เพื่อนพี่น้อง
ๆครับ
ได้ได้อะไร
ได้สิ่งที่เราต้องการ
ใช่ได้หลายๆอย่าง
เช่นรถเอ่ยบ้านเอ่ยนู่นนี่นั่นเนาะ
อันนั้นมันคือเป็นสิ่งที่แบบว่าตามมาแล้วถ้าเกิดเราเล่นพระในทางที่ดีแล้ว
ตามมา ครับผมแล้วแล้วพี่ขอถามหน่อยอยากฝาก เอฟ ซี ท่านที่เข้ามารับชมเนี่ยการที่มาเล่นพระใหม่ๆเนี่ยมีอะไรแนะนำน้องๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาเล่นนะกำลังที่จะเข้ามาเล่นอย่างเงี้ยแนะนำเขาหน่อย
การเล่นพระนะครับไม่ยาก
เออ อ่าแนะนำนิดนึง
แต่เพียงว่าเพียงว่าผมว่าให้ยึดมั่นใน ความแบบว่าคำพูด
คำพูดตัวเองเป็นหลัก
อ่าครับ ใช่ครับพูดแล้วต้องทำในสิ่งที่เราพูดได้
ครับผม แล้วถ้าเราจะเก่งต้องทำไงตามเพียรรุ่นใหญ่ไหมหรือศึกษายังไง
ผมว่า มันการการคนที่จะเก่งนะพี่มันต้องสองอย่าง
ครับ ยังไง
หนึ่งก็ค้นคว้าความรู้สองก็ถามผู้รู้
ครับ
ถามผู้รู้ใช่พี่
อ่าถามผู้รู้คือสิ่งสำคัญ
ใช่ครับพี่
นะครับคนเขามีความรู้อยู่แล้วนะครับคนที่เข้ามาเล่นพระก็สมควรสอบถามก่อนไม่ต้องเขินไม่ต้องอายถามได้เลยเขายินดีที่จะตอบให้นะครับสำหรับเซียนคนที่เล่นกันอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามุมโดยดีก็มีนะครับแล้ววันนั้นวันนี้ก็
ใช่ครับ ใช่
น้องเอกเดี๋ยวที่ให้ติดตามมีร้านไหม
มีครับพี่ร้านอยู่เอซี
เอซีสายใต้นะครับเดี๋ยวขึ้นร้านไว้ให้แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเราก็ฝากติดตามน้องเอกด้วยทาง Facebook นะครับเดี๋ยวขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับฝ่ายหลวงปู่โต๊ะนะครับมีอะไรส่งมาขายได้เลยนะครับ
ยินดีครับ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อของหลวงปู่โต๊ะนะครับจัดให้เลยนะครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี นะครับก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วได้ทริคเล็กๆหรือได้กำลังใจดีๆก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปวันนี้ผมไก่ เอส ซี กับน้องเอก
เมืองนนท์
เมืองนนท์นะครับต้องขอตัวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ